สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Outlook ของกลุ่ม Infrastructure ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก่อนอื่นผมขอพูดถึงเรื่องของภาพรวมของตัว โควิด สิบเก้า ก่อนละกันนะครับ วันนี้เนี่ยทั่วโลกเองเนี่ยก็เริ่มฉีดวัคซีนกันเกือบจะครบหมดแล้วนะครับ วันนี้หลายๆประเทศเองเนี่ยก็โดสแรกเนี่ยได้รับกันเกือบครบแล้วนะฮะ ตัวโดสสองเนี่ยก็กำลังเร่งตามมา คิดว่าภายในช่วงของกลางปีหน้าเนี่ยประชากรส่วนใหญ่ในโลกก็น่าจะได้รับตัว วัคซีนครบโดสกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้ามาดูยังฝั่งของประเทศไทยเองเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ประชากรส่วนใหญ่เราก็ได้รับ ฟูลวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะเหลือแค่วันนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือในตัว booster นะครับ ที่ก็คงมีการทยอยฉีดกันเรื่อยๆนะครับ ในช่วงของครึ่งแรกของปีหน้านะครับ ซึ่งการฉีดวัคซีนเองเนี่ยมันก็ส่งผลให้ภาพรวมของ การเดินทางเนี่ยดีขึ้นนะครับ ข้อห้ามข้อจำกัดต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการยกออกไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แนวโน้มของ การเดินทางเนี่ยมันก็เลยกลับมาดีขึ้นนะครับ หลายๆประเทศเองเนี่ยวันนี้ก็ยกเลิกมาตรการกักตัวทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะส่งผลให้ปีหน้าเนี่ยเราน่าจะได้เห็นภาพแบบนี้ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่ก่อนหน้านี้ตลาดอาจจะเข้าเริ่มกังวลนะครับ ก็คือความเสี่ยงของตัวโอไมครอนนะฮะ อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงว่ามันมันมันจะมีผลกับการเดินทางมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าโอไมครอนเองเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับ สัญลักษณ์สัญญาณอย่างหนึ่งนะครับ ที่พอโอไมครอนมาเนี่ยแล้วความรุนแรงของมันเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงมากไปกว่าตัวเดลต้านะครับ แล้ว ตอนแรกเนี่ยเรา panic แต่สุดท้ายเราก็รู้ว่าเราเริ่มรับมือกับมันได้นะฮะ ไม่ได้มีในเรื่องของการล็อกดาวน์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็น sign นะครับว่าในปีหน้าเองเนี่ยถึงแม้อาจจะมี variant สายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามานะครับ แต่ว่าสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยมันก็อาจจะมีทิศทางการพัฒนาที่มีความรุนแรงที่น้อยลงนะฮะ อาจจะติดการแพร่ระบาดอาจจะง่ายขึ้นแต่ความรุนแรงอาจจะไม่มาก ตรงนี้มันก็จะสามารถทำให้คนในโลกเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ได้นะครับ ก็อาจจะกลายเป็นเหมือนไข้หวัดท้องถิ่นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นภาพของหลายๆประเทศเกือบทุกประเทศเนี่ยที่ยกเลิกมาตรการกักตัวต่างๆจนหมดนะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเรานะครับ เรามองว่ากลุ่มที่น่าจะฟื้นตัวก่อนเพื่อนเลยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางในกรุงเทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนหรือรถไฟฟ้าก็ตามนะครับ แต่ว่าการฟื้นตัวก็อาจจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ เพราะว่าในช่วงปลายปีนี้ต้นปีหน้าเนี่ยก็ยังอาจจะมีบางกลุ่มที่ยัง work from home กันอยู่นะครับ แต่คิดว่าการ work from home การเรียนที่บ้านต่างๆเนี่ยก็น่าจะทยอยกลับมาทำที่ออฟฟิศแล้วก็กลับมาเรียนที่โรงเรียนตามปกติมากขึ้นนะครับ ในส่วนของ airline นะครับ ภาพการฟื้นตัวเนี่ยก็คงเป็นในส่วนภายในประเทศก่อนนะครับ แต่ว่าภายในประเทศเองเนี่ยเที่ยวบินก็คงยังไม่ได้ฟื้นตัวมาในระดับปกตินะครับ เพราะว่า นักท่องเที่ยวเองเนี่ยที่ก็ยังไม่ได้เข้ามาในบ้านเรามากนัก พอที่จะมีการต่อไฟล์บิน ภายในประเทศด้วยนะครับ ซึ่งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยจะไปฟื้นตัวจริงๆก็อาจจะเป็นในช่วงของกลางปีหน้านะครับ ที่เราน่าจะมีการเปิดประเทศเต็มที่หลายๆประเทศเนี่ยไม่มีการ กักตัวนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวบ้านเราแล้วกลับไปบ้านเขานะครับ ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้ภาพของสายการบินเนี่ยกลับมา perform อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนการท่องเที่ยวนะครับเราคิดว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่แย่ที่สุดของตัวโควิด สิบเก้า แล้วเพราะว่ามันก็โดนผลกระทบจากหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกดาวน์เองเดลต้าเองก็ตามนะครับแต่ว่าในปีหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นปีที่น่าจะได้เริ่มเห็นการฟื้นตัวที่ชัดเจนมากขึ้นนะฮะเรามองว่าปีหน้าเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง คงจะเป็นภาพกลับของปี สองพันยี่สิบ นะฮะสองพันยี่สิบ เนี่ยต้นปีมีนักท่องเที่ยวปลายปีไม่มีนะครับ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยต้นปีอาจจะมีเล็กน้อยนะครับแล้วก็เริ่มกลับมาเป็นปกติมากขึ้นนะครับในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาต่อที่ภาพของกลุ่มโลจิสติกนะฮะในส่วนของเรือเนี่ยผมขอเริ่มที่ในส่วนคอนเทนเนอร์ละกันนะครับ demand ของคอนเทนเนอร์เนี่ยก็ยังอยู่ในเทรนด์ของการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าในส่วนของ supply เองเนี่ยก็อาจจะมี เข้ามาเพิ่มมากนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจากการที่สถานการณ์โควิดเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายลงนะครับก็อาจจะส่งผลให้ปัญหาคอขวดต่างๆเนี่ยมันมันลดลงนะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยมันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับมันจะไม่ได้เป็นแบบลดลงฮวบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพของตัว ค่าระวางเรือนะตัว freight rate ต่างๆเนี่ยมันก็น่าจะยังคงยืนตัวอยู่ในระดับสูงได้นะฮะอย่างน้อยไปจนถึงช่วงครึ่งปีหน้านะครับแล้วก็ช่วงครึ่งหลังเนี่ยอาจจะเริ่มมีการปรับตัวลงมาบ้างนะครับแต่เรามองว่าก็จะเป็นการปรับตัวแบบค่อยๆปรับตัวลงนะครับไม่ได้เป็นการปรับตัวแบบฮวบแรงนะครับเพราะว่า structure โครงสร้างหลายๆอย่างของอุตสาหกรรมวันนี้เนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วนะครับ ในกลุ่มของเรือเทกองนะครับ demand ก็ยังอยู่ใน โซนที่ค่อนข้างเติบโตดีนะครับถึงแม้ว่าในช่วง สามถึงสี่ ปีต่อจากนี้เนี่ยอาจจะเริ่มมี demand ของถ่านหินที่ลดลงตามเทรนด์ของ การ decarbonization นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรามามองในแง่ของ supply เนี่ยนะครับ supply เนี่ย order book การสั่งต่อเรือใหม่เนี่ยมันยังมีไม่มากไปอีกหลายปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย supply มันก็ยังไม่ไม่ได้เข้ามานะครับปีหน้าเองอาจจะเห็น supply ของเรือเทกองที่ จากเดิมเนี่ยเขาไปทำตัวเขาผันตัวไปเป็นคอนเทนเนอร์นะครับอาจจะเห็นในกลุ่มนั้นเนี่ยที่กลับมาเป็นเรือเทกองบ้างอาจจะมี supply เข้ามาบ้างนะแต่เนื่องจากตัวค่าระวางเรือคอนเทนเนอร์ก็ยังอยู่ในระดับสูงเนี่ยผมคิดว่าภาพของการกลับมาตรงนั้นก็อาจจะยังไม่ได้เยอะนะเพราะฉะนั้น demand ของเพราะฉะนั้นตัว supply ของเรือเทกองเนี่ยมันก็ยังถูก disrupt บางส่วนอยู่นะครับก็น่าจะได้เห็นตัวค่าระวางเรือที่ยังคงอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องนะครับในปีหน้า สำหรับกลุ่มของการจัดส่งพัสดุนะครับในช่วงไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเรามองว่าเทรนด์ของปริมาณจัดส่งพัสดุเนี่ยอาจจะเป็นเทรนด์ขาลงนะครับเนื่องจากว่าพอไตรมาสสี่เนี่ยคนก็เริ่มกลับไปซื้อของตามห้างได้นะครับจากที่ไตรมาสสามเนี่ยคนจะต้องซื้อสินค้าผ่านออนไลน์อย่างเดียวเลยนะครับส่วนไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นผลของตัว ปัจจัยด้านฤดูกาลนะครับที่ไตรมาสสี่เองเนี่ย มีพวกสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ของทาง อีคอมเมิร์ซ ต่างๆนะครับมาช่วยหนุนนะครับพอไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันเป็นฤดูกาลที่คนอาจจะจับจ่ายใช้สอยน้อยลงผ่าน อีคอมเมิร์ซ นะครับ ในแง่ของราคาจัดส่งเนี่ยก็อยู่ในเทรนด์ขาลงเช่นกันนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยตลาดนี้ค่อนข้างแข่งขันกันอย่างดุเดือดนะครับในเรื่องของการแข่งด้านราคานะครับก็อาจจะภาพอาจจะเป็นแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่า ในส่วนของ operator เองเนี่ยก็น่าจะต้องมีการพยายามในเรื่องของการลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้ profit ของเขาเนี่ยกลับมา perform ได้นะครับ สรุปภาพรวมกลุ่ม Transport นะครับหุ้นที่เราชอบที่สุดนะฮะเราเราให้เป็นสองทางเลือกนะตัวแรกเนี่ยที่เราชอบก็คือในส่วนของ บี อี เอ็ม นะครับซึ่งเรามองว่า earning ของเขาเนี่ยเติบโตค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีต่อจากนี้ประกอบกับมี quality ค่อนข้างดีนะครับ ค่าของตัวทางด่วนเนี่ยเติบโตค่อนข้างเร็วด้วยนะครับนอกจากในแง่ของกำไรที่เติบโตดีนะครับในแง่ของอ่า story ที่อาจจะเข้ามาเป็น เหมือนกับ color นะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของการประมูลสายสีส้มนะฮะเรื่องของการประมูล double deck ต่างๆนะครับรวมถึงสายสีม่วงใต้ด้วยนะครับที่อาจจะเข้ามาได้เห็นในปีหน้านะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยอีก catalyst หนึ่งที่สนับสนุนหุ้นในกลุ่มของ การขนส่งทางบกนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ เอ เอ วี เนี่ยเรามองว่าเป็นหุ้นที่วันนี้ valuation มันอาจจะอยู่ในราคาระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าในช่วงครึ่งหลังปีหน้าเนี่ยเริ่มมีการเปิดประเทศได้นะครับต่างชาติเริ่มบินเข้ามาได้เต็มที่มากขึ้นเนี่ยนะฮะในตอนนั้นเอง supply มันอาจจะยังไม่ได้กลับคืนมาเร็วนักนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้กลุ่มของสายการบินที่เหลือรอดจากโควิด สิบเก้า เนี่ยกลับมา perform ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีก pick หนึ่งสำหรับกลุ่ม Transport นะครับ มาต่อที่กลุ่มของโรงไฟฟ้าแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมนะครับ ผมขอเริ่มที่ภาพของราคาก๊าซแล้วกันที่วันนี้มันเป็นปัจจัยที่ตลาดอาจจะค่อนข้างกังวลนะครับเพราะราคาก๊าซเนี่ยมันมันปรับตัวขึ้นค่อนข้างค่อนข้างเร็วนะครับเนื่องจากในเรื่องของปัญหา supply ในประเทศที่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 มีปัญหาจากตัวบงกชเอราวัณด้วยนะครับแต่ว่าครึ่งปีหน้าเนี่ยเมื่อปัญหานี้มันเริ่มคลี่คลายก็ราคาก๊าซอาจจะเริ่มปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยจากการที่มันปรับตัวเร็วขึ้นเนี่ยไตรมาสสี่เนี่ยตัว gross margin ของกลุ่มโรงไฟฟ้า เอส พี พี ก็น่าจะถูกกดดันค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้นะครับในช่วงของ ครึ่งแรกของปีหน้านะครับราคาค่าไฟมันก็เริ่มปรับขึ้นแล้ววันนี้เรามองว่าค่าไฟมันคงจะสามารถ maintain ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด บาทได้ในปีหน้านะครับก็น่าจะ mitigate ในเรื่อง impact ของตัวราคาก๊าซได้นะครับ อีกเรื่องที่จะ mitigate impact ของราคาก๊าซเช่นกันนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมที่น่าจะเติบโตขึ้นนะครับวันนี้เนี่ย ก็เริ่มมีการฟื้นตัวจากตัวโควิด สิบเก้า มาพอสมควรแล้วนะครับมองไปในไตรมาสในปีหน้าเองเนี่ยก็น่าจะเห็นการฟื้นตัวที่มากขึ้นหรืออาจจะเห็นการซื้อไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมที่สูงกว่า pre-covid level ด้วยนะครับ สำหรับโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำนะครับเนื่องจากฤดูกาลเนี่ยถ้าเกิดมองในแง่ของปัจจัยด้านลานีนาแล้วเนี่ยปีหน้าเนี่ยมันดูเป็น neutral มากขึ้นนะครับในแง่ของ probability นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำอาจจะไม่ได้มากเท่ากับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็อาจจะเห็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเนี่ยผลิตไฟฟ้าได้ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าที่เราชอบที่สุดนะครับเราก็จะชอบเป็นตัว กัลฟ์นะครับเนื่องจากเรามองว่าเขาเป็นหุ้นที่ปลอดภัยจากในเรื่องของราคาก๊าซด้วยความที่เขาเป็น ไอ พี พี นะครับประกอบกับ ในแง่ของแนวโน้มกำไรของเขาในปี สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆเมื่อเทียบกับหุ้นอื่นๆใน sector เดียวกันนะครับรวมถึงเขาก็มีโอกาสในการลงทุนอีกมากนะครับที่จะเกิดขึ้นนะฮะ อีก play หนึ่งที่เรามองนะครับก็จะเป็น play ในกลุ่มของนิคมอุตสาหกรรมนะครับทั้ง ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็อมตะเลยนะครับเนื่องจากเรามองว่า pent up demand เนี่ยมันมันกำลังเริ่มเข้ามาแล้วจากการเปิดประเทศนะครับรวมถึง เรื่องปัญหาหลังจากที่เริ่มมีการเปิดประเทศต่างๆเนี่ยผมคิดว่าปัญหาเรื่องของ trade tension ต่างๆเนี่ยมันก็น่าจะกลับขึ้นมาทำให้คนเนี่ยย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศจีนมากขึ้นนะครับประกอบกับในธีมของ inflation นะครับเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเองเนี่ยมันก็น่าจะส่งผลให้ land price เนี่ยหรือราคาที่ดินเนี่ยมันมันปรับตัวขึ้นได้นะครับตรงนี้เองก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยยังชอบในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมอยู่นะครับภาพรวมของกลุ่ม infrastructure ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณมาก